ผูกเบ็ดก่อนนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับห้วยวังซ่านนะครับ
ไม่วางแซน
นั่นแหละแม่วังซ่าน
อันนี้ กันใหม่เลยนะครับแมท
คันใหม่ครับคันใหม่
เอาลอกมาเลยวะ
สอยมาใหม่ลอกอยู่นี้ลอกอยู่นี้
เอาลองไปบน
นี่นะครับ
เช็คไม่วางครับ
คันของอะไรครับผม
ของอิเล็กต้าครับ อิเล็กต้า
เจแปน
นูโวครับรุ่น2เอ็กคอร์ทั้งคันครับ เจแปนครับ
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นสายก่อนนะครับ นี่สาย PE ก็ใช้บ้านๆมันถูก
ปีซี
ไม่ต้องแพง PE 4ไปเลยครับ
งัดควายครับวันนี้
ขาดก็ทิ้งครับ นี่ลอก เมทาเนียมนะครับ ซูลอย
ยืนแล้ว โดนปลาชะโดโคไปหล่อม
อย่างกันหน้าเป็นฝ้านะครับ
ใส่ครีมกันแดด
แจ็คแม่วาง
กับแม่นี่ ผมก็แอบไปเลย
ห้วยวังซ่านนะครับวันนี้นะครับ
ดูมันหนังนะมันโคไปไหน
วันนี้จะใช้ ปลายางนะครับเบ็ดเท็กซัสตัวเดียวนะครับ
มันมีตั้งในดิ มีที่เขาเตียวไปเนี่ยน้ำที่มันตื้นๆเนี่ยที่อยู่อะตายนะเนี่ย
เตียวลุยเลย ต้องเดินลุยกันแล้วนะครับ โอ้โห ต้องลุยน้ำอย่างเดียวครับน้ำน่า จะขึ้นมานะครับป่าครบก็จะได้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นี่แย่งซีนเลย
เบรกกับตันอ่ะ นั่งไปนั่งมาไอ้เกียร์ช่วยปีนะ ตัวใหญ่ใส่ที่ก่อพี่ มันบอกกลัวคนเลยไง ก็คือต้องก่อพี่ ไอ้เตียวน่าไอ้งัดที่น่ะที่แน่เตียวไอ้เตียวน่ะนั่งฝั่งหอม แน่เนี่ย โอ้โห ใส่โชคไฟเรียบร้อย
ถึงขั้นงัดมาขึ้นเลยเหรอ
มันเข้าที่โคไม่ใช่อะไรมัน แล้วเบ็ดเฮามันเบ็ดได้
โอ้
เดี๋ยวนี่แน่นี่แน่เอางุ้ยงุ้ยแน่ เอาลงต่ำๆเอาลงพื้นแน่มันเลย ถ้านั่นนี่โดนเนี่ยใช่ไหม ทิ้งดิ่ง
น้อยบ่กินอ่ะ
เออวันนั้นไปไม่กลัวฝนตกนะเสือไงอ่ะ
นี่ครับปลาช่อนนะครับ
นี่
ตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สองครับผม
ตัวนี้เข้าตาเลยเว้ย
โอ้โหส่งทุกตัวครับนั่นก็โดนครับผม โอเค
โอเค
เอาใหม่เดี๋ยว
ตอนนี้ยังอีกสองนะครับ
จะได้แท้
แจ็คได้แล้วครับยังเจ็ดกับเจนะครับ
เดี๋ยวได้แต่งหน้าทาบินเอา ได้แล้วครับชะโดตัวแรกครับ
ของปี
ของวันนี้ด้วย ดูเอาแล้วครับตัวนี้เจจะได้แทมินแล้วครับ
เอาแล้วครับเหลือกูแล้วครับทีนี้ครับเหลือกูแล้วครับ
เอาแล้ว คิดกันคิดกัน เอาแล้วครับ
เหลือกูคนเดียวแล้วครับแจ็คเจ็ดเจครับ เหลือเจครับแจ็คเจ็ดเรียบร้อยแล้วครับ
เจไม่รอดนะครับ
เหลือกูแล้วครับตอนนี้ครับ
แจ็คไป3แล้วครับ
ปลากูอยู่ไหนไม่รู้ครับ
เจ็ดมา1ครับ ลูกโลกลูก วันร้ายอ่ะตัวเนี้ย ขนาดตัวน้อยจริง
คุ้มกับการเตียวเปียได้ปะ
นี่มันค่ายอย่างมาโอ้โห มันค่ายต่อบูไหมเนี่ยบลินอ่ะ
แล้วพอเดียวไปเลี้ยงต่อมาบัว จอนโดนแล้วครับไอ้จอนโดนแล้ว
เอาแล้วครับเจรอดตายตัวใหญ่ไหมฮะโอ
โอ้ยป๊อกค้รับป๊อกครับ
รอดตายแล้วครับรอดไป
น้อยก็ยังโดนเหรอวะ
นี่ครับป๊อกครับ
รอดไป รอดไป เรารอดไป
รอดแล้วครับ
รอดไป ดูครับ
ใส่เปียก
เต็มแล้วครับ เตียวจนขลำหุ่นกำลังได้
เดินมากิโลกว่า ไม่ห่างคาดหรือเปล่านะ
โอ้ตัวใหญ่แรงที่สุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อตรงนี้จุเขา
นี่
ตรงนี้จุเขาปิดเบรกแน่นๆเลย
ดูในกระสอบดูในกระสอบ เนี่ย
ใช่ไหม
ยกหน่อยยกหน่อย เนี่ยนี่ฮะมันดูเห็นหรือเปล่าช่างเถอะ
ช่อนก็มี <laughs> เต็มไปหมด เดี๋ยวกำลังเริ่ม ใจเย็นๆ
ครับได้แล้วครับ
โอ้ยได้เนี่ย
เอาขลำ
เอากว้างอะ
เจ้ากำเจ้ากำ
ด้วยอย่างนี้ก็เต็มเอาเนี่ย
ก็จ้อยป่าดำเบ็ดได้คือไม่จ้อยมันอยู่
ห้ามเลย ปลากี่ลำงอยแต่
ที่ไหนแล้วเนี่ย ที่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่กันอะ
อยู่ ทอดอย่างต้องขาวตก
โดป๊อกนะครับ
แม่มากินตำยอยเนี่ยแต่ว่า
ไปเลย มันอยู่
นี่กับยายอ่ะ
แหงกูจะซื้อดู เรื่องหอยเซี่ยว
มาเลย จะโดนคอยนะฮะด้วย เมื่อกี้มันดึกดึกดึกอยู่นะบัดเนี่ย ฮะ
อยู่ห้องของไม่ได้ใจแข็งไง
บัดได้
ตัวใหญ่เงี้ยเนี่ยแต่ตุ้มสะดุ้งเยอะ
เออตั้งในดีว่ะ ยังไม่ป่ายเขาแบบเนี่ย
ได้เวลากลับแล้วครับ
เอา
แต่ตอนนี้กลับแล้วฮะ
น้ำลึกเนาะ
พุ่นรอบแล้วพุ่น
ครับ
ไปกิ้งกับลอกมัน
อย่างน้ำลึกไปดิติ๊กแบบกี้มาทางไหนเฮ้ย
เนี่ย
รอบมาเนี่ยรอบเนี่ย โอ้หมายแต่ละหมายป้ากันมาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ลอง
เดี๋ยวผมก็ต้องให้ นี่สุดแล้วเลยเดี๋ยว
ตีกล้องจำป้าเลย
โอ้ดิกี้มันตีไปน้อยที่หัวยอยหักเลย ตุ้ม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 เนาะ
น้อยนะรักพระภูมิพอดี
โอ้
ลงหัวยองเลยเดี๋ยว
อีกตัวคู่เอาอยู่
ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยว
ช่วยกันเอาคู่มาแฮะแล้วคนตื่นไป
รู้สึกว่าใช่ไหม
นอกว่ากะ
ฮะ
นอกว่ากะ
ปากแดงว่ะ
เออ ได้เวลา ตอนนี้5 โมงนะครับ ก็ได้ปลาอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาช่อนกับชะโดป๊อกนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกนะครับ นี่เดินทางกลับก่อน โอเค